أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. ฟะตัวฟะนะครับปลายฟันบนมาคริฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆสั้นนะครับบีสั้นตัวใบที่ริมฝีปากปิดปากสนิทกรองเสียงบีสั้นมายาวสองนักเกาะ ตัวกอบนะครับสะท้อนบอกคนกอละสุรอแล้วก็เป็นอักษรเสียงแน่นนักเกาะเห็นไหมนักเกาะนักเกาะอ่าด้วยตัวดอดการลิ้นแตะข้างปากทั้งหนาทั้งอ้วนนะครับ อ่าตัวดอดมีความอืดนะครับนะอ่า นักเกาะดีหิมนะครับทั้งหนาทั้งอ้วนตัวดอดดีหิมหาใหญ่ลำคอส่วนลึกมีมตาเจอกับมีมแล้วก็อิดากอมิสไลมันกุลาซอกิดนงเสียงสองหิมมีมีสองซายาวสองตัวซาปลิ้นแต่ที่ไรฟันบนยาซานะครับซาซาพ่นลม กอตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนากอหุม มีมตาเจอกับลามอิดฮาชฟาวีอาชัดตัวมีมนะครับลาสั้น ตัวลามีลักษณะพิเศษก็คือตะแคงลิ้นพร้อมเสียงเลเห็นไหมเราจะไม่เล อันตัวอินลำคอส่วนกลางบนนูนมีตัชดีดนูนเสียงวายมุนะนานาสองหุมหาใหญ่ลำคอส่วนลึกมีมตาเจอกับวาอิฮาชฟาวีอัชัดอานัชัดติม ริมฝีปากนะครับนะอ่า วาสั้นนะครับยาสั้นนะวายาอัลตัวอีลำคอส่วนกลางไปสะกดกับลามนะครับลามสุกูลแล้วก็หลังจากลามสุกูลนั้นมีตัวนึงเรียกว่าอิซฮาดมุตลักนะครับอิซฮาดมุตลักนะครับมุตลัก นะครับอ่านให้ชัดลามนะครับอ่านชัดลาม อัลวิธีชัดลามก็คือกระดกลิ้นเงยหน้าหนึ่งอัลนานาสองกูตัวก็อยู่ในโคนลิ้นหนารูยาวสองวาวตายนะวาวตายเป็นดอมมะ บาสั้นหุมหาใหญ่ลำคอส่วนลึกมิมตาเจอกอบอิฮาชฟาวีนะครับไอชัดตัวมิม กอตัวกอบอยู่ที่โคนลิ้นหนากอ ยาวสองซีสั้นกอซีตัวซีนพ่นลมนะครับซีมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับสัตว์ปีกเสียงคล้ายกับตั๊กแตนหรือจักจั่นกอซียะตากลมเวลาหยุดเหมือนกับฮาใหญ่อยู่สั้นนะครับจะเป็นอยู่อยู่ธรรมดาฮัดฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแห้งแห้งรีตรงนี้รอบางนะครับรีฟูฟูยาวสองนั่นกระดกลิ้นลามกอมารีกาสั้นลีสั้นกาลีมามาสั้นอามตัวอินลำคอส่วนกลางนูนตาเจอกับมีมอิดกอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวมีนุนมาสั้นวายาวสองดีตัวบอดกลางลิ้นแตะกลางปากตั้งหนาตั้งอ้วนไอตัวอินลำคอส่วนกลางไอฮีตรงนี้มัสซีละกอซีรอยาแบบธรรมดา วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับอาฮากลมหลังจากเอากรฮากลมนั้นเป็นอักษรที่มีสระนะครับอ่าแต่หากว่าเราสังเกตตรงนั้นไม่ได้เราก็ดูนะครับเนี่ยมีตัวย่อของยาเล็กๆอยู่นะครับนะก็ยาวสองวาสั้น นาสั้นวานาซูซูยาวสองฮัฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแห้งฮัลวอมตัววอปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนตั้งหนาตั้งอ้วน วอมสระสองเจอกับมีวิดอกอมันกุนะอะไรเข้ากันหนองเสียงสองมีสี่ตัวยาวมีมิมงานบนนุนมีตัชบินมีมีตัชดิดหนองเสียงวายิมุกุนะ มายาวสองนะครับ ซุกตัวดานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนนะครับซุก บนกับมีตัชดิดอยู่กับเป็นอักษรเสียงนั้นซุกกีก่อนที่จะกีทิ้งไว้ซุกกีซุกกี กีสั้นกีรูรูยาวสองกีรูบิ วาสั้นลายาวสองวาลาตาตัวตาปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนตั้งหนาตั้งตาซาตัวใจปลายลิ้นสันตาซาลูลูสั้นตัดตัว นะครับตัวตอก็อักษรเสียงเด่นเหมือนกันนะครับตัดตัวอย่าตัดต่อตัด ตัดตัวตัวตอเพราะตัวตอเป็นอักษรเสียงอ้วนทั้งหนาทั้งอ้วน ตอสั้นลีสั้นลีเอาตัวอินลำคอส่วนกลางอาสั้นลายาวสอง คอตรงนี้ ตัวคอลำคอส่วนบนนะครับยาวห้ามัดวาญิบมุตตซินอีสั้น วาญิบมุตตซินอีสั้นนาสั้นนาติมสระสองเจอกับมีมิดอกอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวมีนุนติม มินนุนตาเจอกับฮาอินฮาชัดเจนไม่หน่วงเสียงไม่กระดกลิ้นหุม มิมตาเจอกับซะอินฮาชฟวีไอชัดตัวมิมอิลกุลามีตัชดิดนะครับเน้นหนักลายาวสองตัวกอฟอยู่ที่โกลิ้นกอกอสั้น ลียาวสองกอลีลัมสระสองเจอกับมีมิดอกอมันกุนะอะไรเข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวมินุน ลัมมินมินนุนตาเจอกับฮาอินฮาชัดเจนไม่หน่วงเสียงมินหุมฟะตัวอินลำคอส่วนกลางนะฟะฟูฟูสั้นฟูอันตัวอินลำคอส่วนกลางไปสะกดกับนูนนูนนูนตาเจอกับฮาอินฮาชัดเจนไม่หน่วงเสียง อักษรนูนนูนเป็นอักษรเสียง อ่านะครับเสียงกลางไม่แน่นไม่หลวมอันอันนะครับนะอ่า นะครับ อันฮุม มีมตาเจอกับว่าวิวาชฟวีอัชัดนะครับ วัสนะครับตัวซอดพลลมวัสอ่าตัวซอดเป็นอักษรเสียงหลวมวัสฟะ ฟะตัวฮาก็มันหลวมด้วยกับลมของมันฟะเนี่ยนะ อินบนูมีตัชดิดหนุ่งเสียงไวมุกุนะอินนัลลอฮ์นำชิตลานำหน้าด้วยฟาราชีของเรานะอับดุลลอฮ์ฮาซัม อยู่สั้นฮิบอเล็กลำคอส่วนกลางเรื่องแห้งแห้ง ฮิบบุลบุลกระดกลิ้นลำคอบริบุล มุฮาเล็กลำคอส่วนกลางอย่ามุฮนะครับมุฮซีซีสั้นซีนีนอยู่ได้สามแบบสองสี่หกมันอลิลิสุกูตัวสตาเป็นสุกูนวาสั้น มีสั้นนัลบุลามีตัชดิดนะครับเน้นหนักนะครับลาสั้น ดียาวสองตัวดานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนนะครับนาสั้นกอยาวสอง ลูยาวได้สามแบบสองสี่ห้านะครับอินบนนูนมีตัชดิดนูนเสียงวายิบุนะอินนา นายาวสองนะครับนาสั้นซอซอสซินไซที่ช่องลิ้นหรือช่องปากตัวซอมีลักษณะพิเศษก็คือเสียงคล้ายกับเสียงหามรออย่าได้สามแบบสองสี่ห้าอาสั้นอาอย่าอานะครับอาคอสตัวดานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนอย่าคอสไม่ต้องพ่นลม นายาวสองมีสองซาสองมีซากอฮุมฟาสั้นฟานาซูนาสั้นซูยาวสองฮัดฮะเล็กลำคอส่วนกลางลงแบบแห้งฮัดฮัดนะครับอย่าไปฮอต ฮัดวอมสระสองตัววอปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนกดเอาไว้ได้นะครับไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นฮัตซอมฮัตซอมวอมเนี่ยแล้วก็มันมีความหนาความอ้วนอยู่ตัววอวอม นะครับสระสองเจกมีดาวมังกุนะไอเก้ากันหนงเสียงสองมีสี่ตัวยาวมิมมาบนมีมิตัชดิดหนงเสียงวายิมังกุนะมายาวสองดุก ตัวดานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนลุกคีรูบิอยู่นะฟาซันฟาอัลไรนะครับตัวเกนเกนก็เป็นอักษรเสียงรวมเหมือนกันเอลเอลนะครับเราจะไปเอาฟาอักไม่ได้ฟาอัลไร ตรงนี้รอหนานะครับบนยามีสุกุลก่อนยามีฟารานุ่มนวลนายาวสองใบ บนยามีสุกุลก่อนยาเป็นฟารานุ่มนาสั้นหูสั้นหูมุลกระดูกลิ้นลามกอมรีอาสั้นนะครับอาตัวอีลำคอส่วนกลางดายาวสองวาสั้นวาสั้นตาสั้นวาตา วัล ลามกอมรีวัลเบลตัวเกนลำคอส่วนเบลโบตัวบอดกลางลิ้นแต่กลางปากทั้งหนาทั้งอ้วนบอมยาวห้ามันวายิมุตซินอาซันอีซัน อีลาลายาวสองยาวบนวามีสุกุลก่อนวาเป็นฟารานุ่มนวลยาวมิลกระดูกลิ้นลามกอมรีมิลกีกีซันกิยามะ ตาคมเวลาหยุดมันหาย วาซันเซาบนวามีสุกุลก่อนวามีฟารานุ่มนวลฟาซัน ยูซันยูนับ มันอย่าสะท้อนนะครับอย่านับบะไม่ต้องนับบีนับนะครับบนบามีตัชดิดแล้วก็อักษรเสียงแน่นนับบี อูซันฮูซันฮูมุลลอนำชิตลานำหน้าด้วยฟารอชฟรฮาชีขอละนานเป็นลอฮูซันบีซันฮู บีมามาสองกาสองกานูนูสองยัสตัวซอดพลมนะครับยัสนา นาซันนาอูนตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับหยุดได้สามแบบสองสี่หกเรื่องมันอาลิดลิสุกุตุสไตเป็นสุกุลสนกัลลอฮุอะซีม